เอาง่ายๆคืออาชีพที่ไม่ใช่เมจหรือเสกหรือวิ <laughs> ไม่ต้องซื้อมาใส่นะครับผม นี่โห Lightning ห้า Thunder ห้า นะครับ Lightning คือตีเดี่ยวนะ Thunder ก็คือตีหมู่นะครับ โดนแบนใน Guild War เลเวล สามสิบ ใส่ได้นะ อันนี้เราลองใส่แบบ Hunter นะครับผม อันนี้แบบ อิน อินบวกหน้าบวกหลังแล้วอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ Attack Speed หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะ โอเค เดี๋ยวผม อ่า ยิงละ ยิงละ มันจะออกไหมอ่ะ เอ้ย ออกอยู่ แต่มันไม่แรง ไง ทำไมโอกาสออกในการตีระยะไกลมัน เอ้ย ก็ได้อยู่นะ แต่มันออกไม่ถี่เท่า อ่า ระยะประชิดอ่ะทุกคน อ๋อ เดี๋ยวผมเปิดของก่อน อันนี้ทดสอบแบบ Hunter นะ อันนี้เราไม่นับความแรงนะ เราพูดถึงไม่นับ อ๋อ ถ้า ถ้าเมจใส่นี่มันจะได้เป็นเลเวลสิบไปเลยเหรอ เมจมันเลเวลสิบเลยดูรัวครับ เพิ่มโอกาสเล็กน้อยในด้าน skill หากเรียน skill ทักษะดังกล่าว เกินเลเวลห้าจะได้ skill ตามที่เรียน อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ ถ้าอาชีพอื่นน่ะ มันจะได้แค่เลเวลห้า แต่เขาบอกว่าหากเราเรียนทักษะ skill ดังกล่าวอ่ะ เนี่ย มันเกินเลเวลห้า มันก็จะใช้ตามเลเวลที่เรามีอยู่นะ ซึ่งถ้าจะใช้หมวกนี้ให้อย่างเต็ม เต็ม เขาเรียกว่าอะไร ศักยภาพของหมวกก็ต้องอัพ Lightning สิบ แล้วก็ Thunder สิบ นะครับ โอเค โอกาสออกน้อยอ่ะ ถ้าเราใช้ตีอ่ะ อันนี้ตีเดี่ยวนะ อันนี้ไม่ใส่อาวุธนะ ร้อยแปดสิบสอง <laughs> เอาง่ายๆคืออาชีพที่ไม่ใช่เมจหรือเสกหรือวิ <laughs> ไม่ต้องซื้อมาใส่นะครับผม เอาล่ะ ก็เราก็ทดลองทำการทดลองให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับว่า สายระยะไกลสายอาชีพต่างๆนะครับ ถ้าเราใช้หมวกนี้ปุ๊บนะ เราก็จะได้ความสามารถแค่เลเวลห้านะครับ แต่ถ้าเป็น mage ที่เขาอัพ อัพ Lightning Bolt สิบ อัพ Thunderstorm สิบ เนี่ย มันก็จะไล่ skill ตามเลเวลที่เขาเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นอาชีพอื่นไม่เหมาะกับหมวกนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้แค่เลเวลห้านะ เราจะดึงศักยภาพของหมวกออกมาได้ไม่เต็มที่เท่ากับ mage ชายนะครับ มา มันเป็น เอาง่ายๆคือมันเป็นหมวกเฉพาะอาชีพดีกว่านะครับ ก็ทดลองให้ทุกคนดูแล้วนะ ถ้าอย่าง hunter เราเนี่ย ไม่ต้องซื้อมาใส่นะครับ เนี่ยยิงให้ดูอีกทีนะ ไม่ต้องซื้อมาใส่นะครับ ถ้าเป็น hunter นะ <laughs> ถ้าเป็น ถ้าเป็น อ่า สายนกก็ซื้อหมวกกอเรียนะครับ โอเคที่สุดแล้ว ถ้าเป็นสายเบิ้ลก็อะไรก็ได้ที่มันเพิ่ม เอส พี หลอด เอส พี ให้เรานะ นี่นะครับ อย่างที่เห็นนะ กว่าจะออกแต่ละทีนะครับ <laughs> โอ้ย ลูกเกิดลูกบวชแล้วก็ลูกมีลูกอีกทีนะฮะ monster ถึงจะตายนะครับผม เอาละ แต่มันก็มีโอกาสออกแหละ แต่มันไม่แรงนะครับผม ไป อุ้ยออกถี่นะเนี่ย ขนาด ขนาดใช้คาถาทุบนะ นี่ขนาด Attack Attack Speed ไม่เยอะนะเนี่ย โอ้โห ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหม กิมถ้าใช้มือเปล่ามันออกไหม ถ้าใช้มือเปล่าความแรงมันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ หืม นะ สามพันหนึ่งอ่ะ ถ้า Thunderstorm อ่ะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเอาอีกตัวมาดีกว่า ลอง ลองสักสองตัวมันจะแรงไหมโอ้โห อย่างแจมอ่ะ ตีเลย ตีเลย เรามาอยู่ใกล้ๆ อันนี้ใช้อะไร ใช้มีดเหรอ อันนี้เปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนเป็นมีดใช่ไหม มีดอะไรอ่ะ มีดมด ได้อยู่นะเนี่ย นี่ขนาดใส่ของธรรมดานะทุกคน อันนี้ยังเป็น mage เวอร์ชันธรรมดานะ แล้วถ้าในอนาคตอ่ะ ถ้าตั้งใจเล่นเสก auto spell อ่ะ แล้วมัน แล้วเราอัดของที่มันเป็นสาย auto spell อ่ะ ผมมี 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 เก็บเก็บ อ๋อ ได้แล้วเหรอ โอเค แล้วถ้าในอนาคตอ่ะ คนที่แบบเขาเล่นเสกเต็มตัวเป็นเสกที่แบบ เออ ใส่ของ int อ่ะ เพิ่ม damage อาวุธ damage อีกนะ อือหือ อ๋อ มีดร้อยแปดสิบเอ็ด ถ้าเป็นคาถาร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต่ความแรงนี่คือเห็นกันเลยนะ ค่ะ ใช่ คาถา ดี พี เอส ดีกว่านะครับ สวัสดีคุณวรวัฒน์ด้วยนะครับ สวัสดี สวัสดีนะครับ อืม ถ้า monster อย่าง อ่า ถ้าเรา นี่ถ้าเราไปตี monster ที่เป็นธาตุน้ำอ่ะ ผมว่าใช้คาถาตีคือปิดมอนไวกว่านะ ผมว่าใช้คาถานี่ตีปิดมอนไวกว่านะครับ อันนี้เราแบบ อันนี้เราแบบ เออ เป็น เอ จี ไอ สมมุตินะ ถ้าเล่นคาถา เอ จี ไอ เก้าสิบ อิน เก้าสิบ เงี้ย <laughs> เอ จี ไอ เอ จี ไอ เก้าสิบ อิน เจ็ดสิบ แปดสิบ เงี้ย เออ แบบอันนี้พูดถึงแบบไม่ลง เอ ที อาร์ นะ โอ้โห มัน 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 มันจะโหดมากเลยนะเนี่ย